สวัสดีครับอยู่ อยู่ช่อง P M RACing นะครับ
เออ
ผมผม นี่ผมเสียใจมากเลยครับ ท่อผมหลุด ท่อหลุดไปใส่
มามึงมึงลงมาเถอะ
เออ
มามา เคลียร์เขาเขาเรื่องเขาเรื่อง
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง P M RACing นะครับวันนี้ เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะทุกคน ท่อหลุด
ดูครับ ถ้า ทุกคน
ท่อท่อเจมผมหลุดอะ เจมผมหลุดได้ใส่อะ นี่
ก็ ก็คือแบบเหตุการณ์ว่า
นี่ผมจะมาหาเก็บเห็ดนะ
เออเรามาหากินเห็ดแล้ว
วันนี้ผมจะ ตอนแรกว่าจะมารีวิวรถนะ
และ ใช่แล้วเรากลับมาที่รถใครมาขโมยท่อเราไป
ใช่เพราะว่าเสียงมันมันเหมือนกันมากนะครับทุกคน
ดูว่าเพื่อน
โอ้โห
โอ้
ว่าโอ้วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดในโคกนี้กันนะครับนี่ไปก็ไปเลย
บายครับ
ว่า นี่ เราจะส่วนใส่เสียฮะ
ครับ
อันนี้ป่าของเรานี่น่าจะไม่มีคนเคยมาเก็บนะทุกคน นี่ ป่าโคตรใหญ่อะ
ครับเป็นป่า
คนดู
ป่าที่อะไรไม่รู้
ที่อะไรไม่รู้อะทุก คน
ผมว่าโจรนั้นก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ผมกลัวโจรนะครับเพราะว่าตรงนี้เขามาเคยวางมาก่อนครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว ไปเก็บผักกระถินก่อนนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เป็นโรคอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ท่อเจม ว้าว
เป็นโรคอะไร นี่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 เราเจอท่อเจมครับทุกคน
โอ้ท่อเจมไฟฟ้าท่ออะไรวะ ท่อไซด้วยไหม
ต้องหาอะไรไม่รู้ ไปซะไปกลับบ้านเรา
เนี่ยเนี่ยอย่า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 
อ่ะ
อ่าท่อเจมนะทุกคน
รีวิวรีวิว
สั่งได้
อ่ะ
มันสั่งสั่งได้ที่เพจ
ก็ เพจนี้ครับ
โอเคนี่ครับ วู้เราเจอท่อเจมนะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะ เอาไปใส่กันเลย
ไปครับ
ไปครับดู
ก็มาฟังเสียงกันนะครับ
เอาฟังเสียงมันมันจะลั่นหรือเปล่าวะ
มันจะลั่นหรือเปล่าวะรีวิวให้เพจเกมสักหน่อย
มันจะ มันจะจะรู้จริงๆเลยนี่ ไอ้เหี้ย เขาว่าลั่นนักลั่นหนา
ใช่
เดี๋ยวมีอะไรก็ ถ้าเพจจงเพจเกมก็สปอนเซอร์มาได้ครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ นะครับ
นี่ครับ
นี่ครับนี่ เอออุ้ยหมดแดงยอ เออ
ใครใครอยากให้พวกเรารีวิวรถคันแบบสีดำนะ
ใช่
ก็คอมเมนต์มาได้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวอุ้ยหมดแดงยอ
ก็ก็ก็แบบลูกฮักเก่า
เอาเอาน็อต
จริงๆครับผมไม่ได้โม้
น็อตหาย
อ้าว กำ
กำ
เดี๋ยวผมขอโทษหาน็อตก่อน
มาเริ่มกันเลย อันนี้เราอยู่ในสถานที่ทุ่งนานะเห็นไหมแล้วก็มันไม่มีคนนะมันไม่มีบ้าน อันนี้ก็เป็นนาแบบไม่มีคนละรอบๆดูดูรอบๆได้เลย
อืม อ่าจัดเถอะ
มึงก็ดูดิไอสัตว์
จัดจัดจัดครับจัดจัด
ถ่ายถ่ายอีกพวกแมนมึงปิดปิดก่อน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
อ่าจัดจัด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกุญแจ
อ่าเนี่ย โอ้เสียงก็
เดินเบานะ อันนี้มีแคมนะทุกคน เบิ้ลกันเลย พอครับเดี๋ยวเดี๋ยวรถพัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะช่วงช่วงช่วงนี้พ่อหมดนะครับ
ใช่ครับวันนี้วันนี้พ่อล่าแล้ว ก็ ขอจบคลิปทอดเกมไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานช่อง P M Racing นะครับฝากไปกดติดตาม ช่อง P M Racing กดไลค์กดแชร์ให้กูด้วย